ลากแฟนไปนอนชิลใกล้ทะเลสระว่ายน้ำสวยอาหารอร่อย ไกลที่ท่องเที่ยวในหัวหินที่ Amari หัวหินด้วยกันค่ะ เดี๋ยวตองกับจักจะพาไปดูค่ะว่าที่เนี่ยมีอะไรบ้าง เปิดมาที่ห้องพักก่อนเลยแล้วกันนะคะ เราสองคนพักที่ห้องสวีทหนึ่งห้องนอน เป็นห้องที่แยกสัดส่วนได้อย่างดี มีระเบียงกว้างมองเห็นวิวแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งไม่ว่าเราจะอยู่ห้องนั่งเล่น ห้องนอน หรือแม้กระทั่งแช่ bathtub ก็ยังสามารถมองเห็นวิวได้ amenity ของใช้ต่างๆ ในห้องมีมาให้ครบไม่ขาดเลย มีอ่างน้ำให้แช่ชิลๆด้วยนะ จะบอกว่าเตียงนอนสบายมากๆด้วยค่ะ ไปเดินเล่นเดินชิลข้างล่างกันดีกว่า เขามีสนามหญ้าและทางเดินที่สามารถเป็นลู่วิ่งได้ด้วยนะคะ ซึ่งเรามาในเดือนแห่งความรัก เขาก็จัดมื้อค่ำ3คอร์สรวมมาให้ในแพ็กเกจด้วยค่ะ ดื่มด่ำกับความรักและอาหารอร่อยๆที่อยู่ตรงหน้ามันฟินมาก ที่สำคัญสามารถ check out late ได้ถึงบ่าย 2ด้วยนะคะ สิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือสระว่ายน้ำของที่นี่ค่ะ กว้างใหญ่มาก หรือถ้าใครไม่ชอบเล่นแต่ชอบถ่ายรูปก็คือมีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะจริงๆ ว่ายน้ำจนเมื่อยเราไปสปาที่บรีซกันต่อดีกว่าค่ะ ซึ่งสปาก็รวมอยู่ในแพ็กเกจแล้วด้วยนะ คุ้มค่ามากนวดฟินๆกันไปเลยค่ะ พูดเลยค่ะมาแล้วต้องเก็บให้ครบ ใครสายช้อปปิ้งก็สามารถเดินไปตลาดชิคาด้าและทามารีนจากที่พักได้เลยนะ จบทริปแบบฟินๆด้วยมื้อเช้าอร่อยๆ เหมาะที่สุดค่ะกับการพาแฟนมาพักอาหารอร่อยที่พักสบาย แล้วอย่าลืมลากแฟนมาที่ Amari หัวหินด้วยกันนะคะ